มาฟังเพลงไม่ได้เขียนเพราะเพลงเขียนเพราะเพื่อนใช่เหนื่อยเอากินไห้ใจตอนอ้าวยังทำแบบนี้สิงสารบินเล็บเวเวดเดิ้ลเลือมเพลว่าฉันชอบกินแกงเหยื่้ยติ๊งตอร์เ่

อย่าให้เครื่องติดเดี๋ยวก็ฟมาณไปอยู่เลยอย่าให้เครื่องติดเดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอนเหมือนใครใครใครอะด้วยวะถึงต้องมีจะตัวขาวใช่ค่ะน้องมีขาโอ๊ยถึงต้องมีจะตัวขาว ตัวแต่พี่ฟังสวม่วงฟางเป็นทานอสฟางไม่ได้ม่วงแค่ตัวค่ะผอมม่วงผอมม่วงผอมม่วงองค์ปรอม่วงอย่าไปบอกนฟนเขาไม่ไม่ได้มีแค่ผมเอาฟังที่ม่วงนะคะเสื้อเกตก็สีม่วง